ลำดับแห่งการดับของสังขาร ภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งสังขารโดยลำดับโดยลำดับเราได้กล่าวแล้วดังนี้คือ เมื่อเข้าสู่ปฐมฌานแล้ว วาจาย่อมดับ เมื่อเข้าสู่ทุติยฌานแล้ว วิตกและวิจารย่อมดับ เมื่อเข้าสู่ตติยฌานแล้ว ปีติย่อมดับ เมื่อเข้าสู่จตุตฌานแล้ว อัสสาสะและปัสสาสะย่อมดับ เมื่อเข้าสู่อากาสานัญจายตนะแล้ว รูปสัญญาย่อมดับ เมื่อเข้าสู่วิญญาณัญจายตนะแล้ว อากาสานัญจายตนะสัญญาย่อมดับ เมื่อเข้าสู่อากินจัญญายตนะแล้ว วิญญาณัญจายตนะสัญญาย่อมดับ เมื่อเข้าสู่เนวสัญญานาสัญญายตนะแล้ว อากินจัญญายตนะสัญญาย่อมดับ เมื่อเข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธแล้ว สัญญาและเวทนาย่อมดับ เมื่อภิกขุสิ้นอาสวะแล้ว ราคะก็ดับ โทสะก็ดับ โมหะก็ดับ